สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นที่สะพาน Harbour Bridge นะคะ อยู่ที่ Darling Harbour Sydney ค่ะ วันนี้นะคะครูนุชจะมาพูดถึง 5 เคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผู้ชายแพ้ทางเรา ข้อ 1 นะคะ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณอย่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เขามาชอบคุณตั้งแต่แรกนะคะ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ตัวตนของคุณได้แสดงออกมาเนี่ย มันจะทำให้เขาหมดรักคุณ ดังนั้น คุณควรจะเป็นตัวของคุณเองตั้งแต่แรกเลย ถ้าเขารับได้ เขาก็จะรับได้ตั้งแต่แรกที่คุณเป็นคนคนนั้นนะคะ ข้อ 2 นะคะ คุณอย่าได้หว่านเสน่ห์ไปทั่ว อย่าได้หว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายอื่นไปทั่ว เพราะเมื่อคุณกับเขาตกลงกันเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย คุณต้องแสดงความจริงใจออกมาให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีเขาคนเดียวเท่านั้น การที่คุณหว่านเสน่ห์ไปให้ผู้ชายอื่นนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความจริงใจ และเป็นผู้หญิงที่เขาไม่อยากจะเอามาเข้ามาอยู่ในชีวิต เอามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ ตกลงปลงใจเป็นแฟนกับคนไหน ก็ work กับคนนั้นคนเดียวเท่านั้น ข้อ 3 นะคะ อย่าได้ไปคร่ำครวญถึงแฟนเก่า แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า จบไปแล้ว อย่ามองย้อนกลับไปในอดีต คุณควรจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คุณควรจะคิดถึงปัจจุบัน และอนาคตที่มันเดินไปข้างหน้าเคียงข้างกับเขาเท่านั้น อย่าคร่ำครวญถึงแฟนเก่าให้เขาได้ยิน เพราะเมื่อคุณคร่ำครวญถึงแฟนเก่าให้เขาได้ยินใช่ไหมคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณยังรักแฟนเก่าอยู่ และมันจะเป็นปัญหาเมื่อคุณกับเขาแต่งงานกันและเป็นคู่ชีวิตกัน ดังนั้นนะคะ หยุดคร่ำครวญถึงแฟนเก่า มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้ามากที่สุด ข้อ 4 นะคะ อย่าได้โกหก ความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกเริ่มคบกันมาเนี่ย คุณควรจะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง พูดความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณโกหกตั้งแต่แรกนะคะ แล้วเขาจับได้ว่าคุณโกหก คุณคิดเหรอว่าเขาจะรับในสิ่งที่คุณโกหกเขาได้ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแตกหักและเลิกรากันในที่สุด ข้อ 5 นะคะ ความเป็นกุลสตรี สมัยนี้นะคะ คุณนุชเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยเก่งนอกบ้านด้วย แต่คุณควรจะเก่งในบ้านด้วย เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าเราก็ควรจะดูแลบ้านให้สะอาด ทำอาหารให้เก่ง สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้ผู้ชายประทับใจมากที่สุด เมื่อเขาได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า คุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลเขาได้ทั้งเรื่องในบ้านและนอกบ้าน และมันจะทำให้ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ย คบกันไปได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็น 5 เคล็ดลับที่จะทำให้ผู้ชายแพ้ทางเรา ถ้าสาวๆคนไหนเอาไปใช้เนี่ย ครูนุชการันตีเลยนะคะว่ามันจะได้ผลและจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆของครูนุชก็กดติดตามเพจครูนุชได้นะคะ ครูนุชจะมีสาระดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ